อ่ะ เจริญพร ยามแลงๆ วันนี้เนาะ ทางวัดทางพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หรือว่าโจน้อยเนาะ ก็เลยประดับประดาธงสีเนาะ เพื่อกระเกรียมงาน ก็เลยประดับประดาตกแต่งมาตั้งแต่ปากทางเนาะ ก็เริ่มตกแต่งไปนำทีเล็กทีน้อย เพราะว่าใกล้บุญเข้ามาแล้วเนาะ ก็คือบุญประจำปี และฉลองพัทธสีมา คอยเฮ็ดไปนำมื้อละเล็กมื้อละน้อย มื้ออื่นก็จะได้สืบทอดต่อเนาะ ติดธงศาสนาตามจุดต่างๆเนาะ สถานที่เขาก็ได้เฮ็ดหัวไว้แล้ว ใส่หวายแล้ว ใส่หญ้าคาแล้วเนาะ แล้วแต่อ้อมผ้า ฮอดมื้อใกล้มื้อแล้วก็จะได้อ้อมผ้าขาว แล้วก็ติดเนาะ ไอ้สิบหกชั้นผ้า สิบห้าชั้นดีก็คือเศวตฉัตรเนาะ จะได้มาติดน้ำหัวแหน่ มาประดับประดา พื้นไผ่ก็ได้ใส่ไว้แล้วเมื่อคืนนี้
เออ อยู่บ้านมึงก็บ่เฮ็ดบ่บ่มีซับ
บ่มีบ่ได้เอที
งามเลย งามเลยงามเลย ตัวย้อนลงมาดูนี่ละงาม